เพื่อนๆเคยมีปัญหาเหมือนจิ๊บไหมคะว่าเวลาเราทาลิปเนี่ยมันไม่เคยออกมาเหมือนกับในวิดีโอที่เขาโปรโมทที่เขาโชว์กันเลยนะคะ แต่วันนี้จิ๊บมีเทคนิคนะคะในการทาลิปที่อยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ลองทำมาสักพัก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยความจริงเนี่ยแหละคือวิธีที่ถูกต้องนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะจิ๊บนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่เคยดูวิดีโอนี้จิ๊บก็แนะนำว่าให้ไปดูวิดีโอนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอจากเจ้าของของแบรนด์ romand นะคะ ที่จิ๊บรู้สึกว่าเขาอะทาลิปสวยมากทุกคน คือเห็นวิดีโอโฆษณาลิปเขาที่ไรนะคะ มันจะเกิดอาการอยากซื้อทุกทีเลยนะ วันนี้นะคะจิ๊บจะเอาเทคนิคที่คุณเขาแนะนำเนี่ยมาบอกให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่เขาบอกไว้ก่อนว่าเวอร์ชันของจิ๊บเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่ simplify นะคะ คือทำให้มันง่ายที่สุดใช้แค่แบบ product เดียวนะคะ ก็สามารถทำได้ บอกไว้ก่อนว่าวิดีโอนี้คือไม่ได้ทำ in collaboration กับ romand ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่จิ๊บเลือกลิปของเขามาเพราะจิ๊บรู้สึกว่ามันเป็นลิปเนื้อที่สามารถใช้เทคนิคนี้แล้วมันออกมาสวยที่สุดแล้วอะรุ่นที่จิ๊บชอบจะเป็น juicy lasting tint นะคะ คือจิ๊บเคยลองทำกับรุ่นอื่นๆนะคะ จิ๊บรู้สึกว่ามันก็ทำได้เหมือนกันนะ คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์ romand อย่างเดียวนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราแบบ moisturize อะไรปากเรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติเวลาเราทาลิปเราจะทายังไงเราก็จะทาแบบนี้ นี่คือการทาแบบไม่มีเทคนิคใดๆทั้งสิ้นทาแบบปกติที่สุดนะคะ มันก็สวยแต่ว่ามันไม่เหมือนกับรูปที่จิ๊บเห็นนะทุกคน ทาเสร็จปุ๊บเราก็จะเม้มปาก อย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งความจริงอ่ะเขาบอกว่าเทคนิคนะคะ คืออย่าเม้มปากเขาด้วยกันทุกคน พวกลิปสไตล์ glossy อะค่ะ เขาจะต้องใช้เวลาในการเซตตัวเพื่อให้พวก gloss ของเขาอ่ะมันเหมือนฟอร์มเป็นฟิล์มขึ้นมาทุกคนบนปากนะคะ โอเค อันนี้จิ๊บลบสีปากออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทคนิคที่จิ๊บรู้สึกว่ามัน work มากๆค่ะทำไมวันนี้ผมยุ่งจังเลย เทคนิคเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูในวิดีโอตัวเต็มที่จิ๊บจะลิงก์ไว้ให้นะคะ มันจะต้องมีstep ค่อนข้างหลายขั้นตอน อย่างเช่นอ่ะมันจะต้องมีการกลบสีปากก่อน จะต้องมีการใช้ lip pencil ในการทาก่อน จากนั้นค่อยลงกี่ layer กี่ layer เลยแม่จิ๊บต้องการอะไรที่รวดเร็วกว่านั้นทุกคน สีเดิมทุกอย่างนะ เราลงไปก่อน layer หนึ่งยังไม่ต้องเม้มปากนะ แล้วก็ข้างบนนะคะ คือถ้าสังเกตนะคะ จิ๊บจะค่อยๆเกลี่ยให้มันเป็น layer บางๆนะคะ ข้างล่างนะ มันยังกลบสีปากไม่มิดนะคะ ก็จะเอาแบบปลายของเขาเนี่ย เกลี่ยเนื้อเขาออกอย่างนี้ทุกคน ข้างบนก็เหมือนกัน แล้วอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับเขาทุกคน แต่ว่าเราจะรอให้ฟิล์มของเขามันฟอร์มขึ้นมาค่ะโอเคพอฟิล์มของเขาเริ่มฟอร์มหน่อยหนึ่งนะคะ เราจะลงไปอีก layer หนึ่งค่ะ แล้วก็ทาลงไปซับข้างในอ่ะเพื่อนๆจะเห็นถึงความแบบ glossy มากขึ้นของเขาปะที่ในตอนแรกอะมันไม่มีนะคะ และอันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่จิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังทำได้ด้วยใช้เจ้าตัวนี้แค่ตัวเดียวนะคะ แล้วมันก็จะเหมาะมากกับคนที่รูปหน้าคล้ายๆกับจิ๊บนะคะ ก็คือคนที่อาจจะแบบช่วงบริเวณตรงแก้มอะค่ะ มันเยอะเป็นพิเศษทุกคนตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็มีส่วนตา มีส่วนคิ้วใช่ไหมที่มันมา fill ช่องว่างอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าตรงเนี้ยมัน ว่างอะทุกคนมันดูโล่ง มันดูแบบไม่มีอะไรเลย เราอะสามารถ overline lip นะคะ จากปากที่อาจจะดูเล็กๆนะคะ มันก็จะจุ๊บขึ้นมาหน่อยปาด พวกเนื้อที่มันส่วนเกินออกให้หมดนะคะ และที่สำคัญเลยคือต้องกล้ากล้าที่จะ go over แบบ over lip นะคะ เราจะทาให้มันเลยขอบปากมันนิดนึงนะ โดยเฉพาะตรงเนี้ยค่ะทุกคน คือตรงข้างๆอ่ะอาจจะไม่ต้องทาเลยออกมาเยอะ แต่ว่าตรงบริเวณตรงกลางปากเนี่ยให้ทาเลยออกมาให้เยอะหน่อยหนึ่งจิ๊บรับรองมันจะไม่ได้ดูแปลกนะเวลาหันข้างหรืออะไรข้างบนก็เหมือนกันนะคะ ทาตรงๆไปเลยทุกคน ไม่ได้แบบอยากตามมุมอะไรเขามากนะ อ่ะแล้วเราก็จะใช้มือนะคะในการเกลี่ยๆนิดนึง ให้มันดูblend ๆแต่ปากมันจะดูอวบอิ่มขึ้นปะถ้าเพื่อนๆนะคะ เป็นคนแบบมุมปากตกแบบจิ๊บอะเวลาบางครั้งเราหน้าเฉยๆแล้วมันจะดูแบบเนี้ย เธอโมโหใครมาใช่ไหมคะ เราสามารถทำให้แบบเหมือนยกมุมปากให้มันดูยิ้มแบบธรรมชาติขึ้นได้นะคะ แล้วก็จะให้มันขึ้นหน่อยหนึ่งโอเค ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ความ glossy อะไรของเขาอ่ะมันก็จะดูยังอยู่นะคะ มีความใกล้เคียงกับรูปที่เวลาเขาโปรโมทมากขึ้น และถ้าเพื่อนๆมีสีที่เข้มกว่าสีที่ลงเป็น base นะคะ เราสามารถลงเขาเข้าไปข้างในนะคะ มันจะทำให้ปากของเราอะดูอวบอิ่มมากขึ้น แนะนำว่าใช้สีที่เป็นโทนเดียวกันนะคะ ร้อนก็ร้อน เย็นก็เย็นนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะใช้เป็นสี nucadamia นะคะ มันจะเป็นสีที่มีความแดงขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะลงเข้าไปแค่ข้างในนะคะ เน้นทาตรงกลางนะ แล้วก็มุมปากด้วย เห็นความปากมันคล้ายๆกับจะขึ้นไปเองปะจะทาข้างล่างด้วยวันนิดนึง อ่ะ นี่ เนี่ยแล้วให้ดูใกล้ๆนะคะ มันก็ไม่ได้ดูแปลกอะทุกคน คือมันไม่ได้ดูแบบ overly line lip จนเหมือนแบบ เฮ้ย เราทำไม่เป็นนะคะ รู้สึกว่ามันยังโอเคอยู่เห็นปะปากของจริงนะคะ ให้เทียบกับเมื่อตะกี้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองเป็นโทนเย็นบ้างเนาะ โทนเย็นก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นเดียวกัน Bare Grapes นะคะสี 25 อ่ะ อันนี้นะคะก็คือการทาแบบธรรมดา ไม่ได้ต้องมีลูกเล่น ไม่ได้ต้องรออะไรทาแล้วเม้มปากเลยนะคะ คือถามว่ามันสวยไหม มันก็สวยนะ แต่ว่าส่วนตัวนะคะแบบ preference ของเราส่วนตัว จิ๊บรู้สึกว่าจิ๊บชอบทาแบบนี้มากกว่า คือเราอะอยากจะ deposit นะคะ สีอะมากที่สุดตรงข้างในปาก แล้วก็พอยิ่งออกมาข้างนอกอะเราจะยิ่งพยายามเกลี่ยให้มันบางลงเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะลองทำครึ่งข้างนะ ว่าจะเห็นถึงความแตกต่างหรือเปล่า นี่คือไม่ได้ overline อะไรเลย นี่ความ overline หน่อยนึง คือมันจะมีความแตกต่างที่ subtle มากๆทุกคน คือจิ๊บไม่รู้ว่าในกล้องอ่ะมัน translate ขนาดไหนนะคะสำหรับข้างในปากนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะใช้สีเดิม เราจะใช้แค่ลิปเดียวให้จบเลยอ่ะ มันก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็นี่นะคะก็เป็นเทคนิคที่ตอนนี้จิ๊บชอบใช้ในการทาลิปนะคะ เพราะจิ๊บรู้สึกว่ามันเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงจริงๆนะทุกคน ก็เป็นว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าวิดีโอนี้นะคะ ได้ให้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย